อีดอกไม่มีอะไรเลยเงียบกริบมาไม่มาคะมาอีกดิมาสิอ้าวเข้าแล้วเข้าแล้ว ว้าวอ้าว ตัวที่สี่มาด้วยอีดอก 15หมุน
คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี กรุณาอย่าสาระแนหน้าเข้ามาดู หรือถ้าอยากดูกรุณาเรียกพ่อเรียกแม่มึงมาดูเป็นเพื่อน ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะกับ Gossip Slot นะคะ โอเค วันนี้เราอยู่กันที่ PG เหมือนเดิมนะ กับ Ganesha Gold นะคะ หรือพระพิฆเนศโกนะคะ ทุกคนค่ะเป็นพระพิฆเนศเวอร์ชันรุ่นแรกเลยนะ อีดอกเป็นเวอร์ชันแรกนะคะตั้งแต่ยังไม่อัปเกรดนะคะ โอเค ปรับ bet นิดนึงนะคะ ไปที่ bet 45 บาทละกันเนาะ ก็หมุนไปเลยค่ะ โอเค วันนี้ทุนที่พกมามีทั้งหมด 5,000 บาทนะคะ จะปังหรือจะ พังคะรอดูกันค่ะ รอดูกันค่ะ รอดูค่ะ รอดูค่ะ มาไม่มาคะมาดีมาดีแน่จริงก็มาสิอีดอกมาให้กูแต่ดอกแรกนี่กูจะแบบว้าวเลยอะเยี่ย นะและแล้วก็หลอกดาวอีกแล้ว หลอกดาวอีกแล้วนะคะ หลอกดาวนะ หลอกดาวนะ ไปต่อจ้า ก็หมุนไปเลยค่ะ ก็แนะนำนะคะ ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าลอกเลียนแบบตามเด็ดขาดค่ะทุกคน ชอบก็ดูถ้าไม่ชอบก็กดข้ามคลิปไปเลยจ้า โอ้ยถ้ามันจะเงียบขนาดนี้นะ ฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นก่อนอีดอกไม่ได้เลยไม่ได้เลย ยังไงต่อคะ ยังไงต่อล่ะเหี้ย ไม่มีอะไรให้กูว้าวเลยอ่ะอีดอก โอ้ย แม่60 บาท โอ้โหโคตรเงียบโคตรเงียบในตำนานอีดอก เอียงคอเอียงคอใส่กูมาทีนึงแล้วอีดอก ไปจ้าดอกนี้ค่ะดอกนี้ค่ะรางวัลก้อนโตค่ะจบไปที่300กับอีก60 บาทอ้าว ก็ถือว่าโอเคนะก็ไม่แย่ ถ้าหมุนธรรมดาได้อย่างนี้ทุกรอบก็สวยอะค่ะแต่ประเด็นคือมันไม่ได้แบบนี้ไงอีดอก มาไม่มาคะมาไม่มาคะมาไม่มาคะหลอกดาวรอบที่2แล้วนะอีดอกมึงนี่หลอกกูเก่งเหลือเกิน โอเคค่ะดอกนี้ได้ไปอีกเท่าไหร่เอ่ย360เท่ากันเดะเลยอีดอกทอง โอ้โห ยังไงต่อคะยังไงต่อยังไงต่อล่ะดอกนี้ A มาอีกจ้า A มาอีกจ้าอีดอก ว้าว มันมาติดติดติดกันเลยกับรอบนี้405 บาทนะคะ มันก็สวยอยู่นะว่าไป ก็ว่าไปสิอีดอกไม่มีอะไรเลยเงียบกริบมาไม่มาคะมาอีกดิมาสิอ้าวเข้าแล้วเข้าแล้ว ว้าวอ้าว ตัวที่สี่มาด้วยอีดอก15หมุน15หมุนค่ะก็หมุนไปเลยสิคะ ไปค่ะหมุนแรกวายวายมาค่ะวายมาค่ะดอกนี้ค่ะ โอ้ยอีดอก135 บาทคูณ4ได้เท่าไหร่วะ ไม่ต้องมาถามกูอีดอกกูก็โง่กูคิดตามไม่ทันหรอกอีเหี้ย ดูค่ะดูมันไหลไปค่ะเนี่ยคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะคือดูมันไหลไปจ้าดอกนี้540 บาทค่ะกับเงินรางวัลก้อนโต1ช็อตค่ะอีดอก พระพิฆเนศจ้าพระพิฆเนศจ้า กาเนซ่าทำงานนะคะวันนี้กาเนซ่าทำงานนะน่าจะไม่เกลือนะคะ หลังจากที่ดูมันเข้ามา2 รอบ 3 รอบนี้โอเคเลยนะ โอเคเลยโอเคเลย ยังไงต่อคะ อีดอก พอวายมาอีเหี้ยตัวจ่ายไม่มี รถเกลือคว่ำแล้วมั้งไอสัตว์ แม่ แม่ โอ้โห ไม่มีอะไรให้กูว้าวเลยอ่ะอีเหี้ยให้กูเข้ามาทำไมเนี่ยให้กูเข้ามาทำไมก่อนให้กูเข้ามาทำไม เข้ามาแล้วก็ไม่มีอะไรเลย ฮัลโหล หนูลูกไม่ได้นะลูกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะคะ โอ้ยอีดอก โอ้ยอ่ะ15 บาท คูณ10เข้าไปอ่ะ150ค่ะดอกนี้ เฮ้ย กว่าจะหมุนกว่าจะเข้าให้กูแทบตายอีสัตว์ให้กู1,000โอ้ดัดจริตมากกะหรี่ดอกทองที่หายเหี้ย โอ้ย อ่ะ มาดูกันต่อค่ะมาดูกันต่อค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนกูก็จะพยายามกูจะเอาให้แม่งได้อีดอก โอ้ย เงียบกริบเลยอ่ะ ไม่มีเค้าโครงเหี้ยอะไรเลยไปค่ะเปิดโทโบสัก50หมุนแล้วกัน อ่ะไปจ้า ไปค่ะดอกนี้ค่ะ เฮ้อ ว้าว24 บาทเหี้ยว้าวแบบเหี้ยอะไร24 บาทอีดอกงงตัวเองที่หายเลย อ่ะดอกนี้135ค่ะดอกนี้อีก135อีกแล้วค่ะ โอ้โห อ่ะ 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 เออ โอ้ยไอสัตว์เอ้ย กูเล่นเกมหรือกูเชียร์มวยวะเนี่ยไอ้เหี้ย มาองมาอ้าวมาเอออยู่นี่แหละไอสัตว์ โอ้ถ้ามึงจะเงียบขนาดนี้นะ ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรื่องเลยนี่ โอ้ยตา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 ย ตายเลยจ้าตายไปเลยจ้าอีดอกไม่มีหีมีแต่อะไรให้กูลุ้นเลย เอา อีดอกโคตรเงียบ ไอสัตว์เอ้ย พระพิฆเนศ พระพิฆเนศไม่น่ารักเลยนะ เกิดอะไรขึ้นก่อนพระพิฆเนศทำอย่างนี้ไม่น่ารักนะคะ ฮัลโหล หนูลูก โอ้ตาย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  ตายตายสถานเดียว ไอ้เหี้ยเอ้ย RIP ชีวิตตัวเองเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้า บ้าเฉยว่ะไอ้เหี้ยเข้าเฉยว่ะไปค่ะ12หมุนค่ะอีดอกยังไงก่อน และแล้วก็99 บาทจ้าอีดอกคูณ2ไปดิ พาไปที่198 บาทเหี้ย ยังไงต่อคะ ค่ะ ค่ะ ไอสัตว์เงียบเหมือนรอบแรกเดะเลยเหี้ย เงียบกริบอีดอกทำอย่างนี้ไม่ได้นะ2 รอบแล้วนะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว หนูลูกตัวจ่ายหนูอยู่ไหนหมดลูก ดอกนี้22 บาทกับอีก50 ตังค์นะคะคูณ6เข้าไปจ้า เท่าไหร่คะเท่าไหร่เท่าไหร่ก่อน135ลูกอีดอก ไอ้เหี้ย งานหยาบงานหยาบอะค่ะงานหยาบอะค่ะ333 บาท โอ้ยลูกอีดอก ไปเปิดปกติละอีสัตว์หมุนไป หมุนไปค่ะ หมุนไปค่ะ ก็หมุนไปสิคะ ก็หมุนไปสิคะ โอ้โหเงียบกริบอีดอกตัวจ่ายแทบไม่มีเลยกูเล่นเอาอะไรของกูเนี่ย ฮัลโหลถ้าจะเงียบขนาดนี้นะโอ้ยกูต้องลุ้นไหมเนี่ยกูต้องลุ้นไหมถามจริงกูต้องลุ้นปะ ไอสัตว์มาขนาดนี้แล้วอ่ะ อุ้ยแม่งเอ้ย เอาเข้าเฉยว่ะ เอาถ้าจะเข้าบ่อยขนาดนี้แล้วไม่จ่ายก็ไม่ต้องให้กูเข้าก็ได้นะ จ่ายกูมั่งก็ได้เหอะอีเหี้ยรอบ3แล้วเนี่ย ไป12หมุนฟรีเนี่ยตัวจ่ายอ่ะหาให้กูหน่อยอีดอกหล่นมาให้กูมั่ง โอ้โห ก็ยังเงียบอยู่ อีเหี้ยด่าไปนี่ไม่มีสำนึกเหี้ยอะไรเลยเนาะมึงนี่นะ ด่าไปไม่มีสำนึกเหี้ยอะไรเลยอีสัตว์ ไปค่ะ30คูณ4ค่ะ120 บาทอีดอก ฮัลโหลไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฮัลโหลมาม่าอีเหี้ยมาม่าปลากระป๋องปุ้มปุ้ยอีสัตว์โรงงานขายเกลือ อีเหี้ยพระพิฆเนศผลิตเกลือเคยเห็นเป้าเคยเห็นเป้า โอ้โห พระพิฆเนศเสกเกลือค่ะอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกแล้วเวอร์ชันยังไม่อัปเกรดค่ะ ไม่รู้ว่าอัปเกรดแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวจบฟรีรอบนี้เดี๋ยวไปต่อที่นู่นดีกว่าอีดอกกูไม่ไหวกับมันแล้วกูหมุนจนติ้วไปหมดเลยอีดอก ดอกนี้882 บาทค่ะ ไปอีกค่ะหมุนที่เหลือจ่ายมาค่ะจ่ายมาค่ะ โอ้โหโคตรเงียบดอกนี้90คูณ6ค่ะเป็นเท่าไหร่วะ เป็นเท่าไหร่ก่อน กูก็ถามงั้นเลยอีสัตว์โอ้กูทำไมกูโง่เลยนะไอ้เหี้ยเลขแค่นี้กูคิดไม่ได้ ไปค่ะ540ค่ะ ยังไงต่อคะ ยังไงต่อจ่ายไม่จ่ายจ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายกูเหมือนเดิม ดอกนี้ค่ะ72ค่ะคูณเท่าไหร่เอ่ยคูณ8ว่ะอีดอกเป็นเท่าไหร่วะ เป็นเท่าไหร่ก่อนเป็นเท่าไหร่ก่อน เป็นเท่าไหร่ก่อน อยู่ที่กี่บาทคะ576กับ1รางวัลก้อนโตจ้า ไปอีกหนึ่งหมุนที่เหลือ ไปค่ะจัดไปค่ะ โหโคตรเงียบ โอเคก็ตามนี้ละกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ พระพิฆเนศเวอร์ชันอัปเกรดนะคะทุกคนค่ะเวอร์ชันนี้ก็คือพักก่อนแยกๆอีดอกโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ